ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย บอยตื่นยังเพื่อน บอยมึงเป็นไร
เมื่อคืนกู กูดู
มึงอะเป็นอะไร เร็ววันวันนี้เราต้องไปเราต้องกลับกรุงเทพแล้วเราเตรียมเก็บของของเราก่อนไป เก็บของเก็บของ
เออเนี่ยมีแต่ชุดก่อนอ่ะ
เอาชุดเกราะเก็บไปก่อนก็ได้มึงเป็นมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรถามจริงดิมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
ผม
เมื่อคืน
ผมไม่ได้เสพ
คือเมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนไม่พออะไรเงี้ยมาเพื่อน
ไม่ได้เสพ
ไม่ไม่ของเราไม่ต้องเก็บเพราะว่า เอ็ม วี เรายังถ่ายไม่ยังยังถ่ายยังถ่ายไม่เสร็จเว้ย
อืม
เออเดี๋ยวค่อยมาต่อ
ผมไม่ได้ไม่ได้โดดนะ
สักทีเหอะวันนี้เราต้องรีบกลับไม่ใช่อะไร เอ๊ะ ไปเอ๊ะเอไอไอไม้ไอการไปไหนวะ
อะไร โน่อยู่บ้านหลังนู้น
หลังไหนวะ บ้าหลังนั้นหลังนั้นหลังนักแสดงไม่เหรอที่พี่ไม้พี่เพลงอยู่นี่
ไอ้สัสมึง มันอยู่กัน
เอาเหรอเอาพี่ไม้กลับไปแล้วเหรอ
ไอ้ไม้กลับเลี้ยว
ไปดิรออะไรล่ะ
เดี๋ยวกูเดินตามไปมันหนึ่งหยิบแอปเปิลก่อน
เด เออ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  เอ้ย อยู่กันไหมเนี่ยเฮ้ยทำอะไรกันอะ
เฮ้ย
ทำอะไรกัน
อะไรก็
เออ
เล่นตุ๊กตา
อะไร ฮัลโหล
ทำรายการกลับบ้านวันนี้วันนี้วันกลับบ้านอย่าลืมสิ
นี่นี่นี่อาหารเช้าอาหารเช้า
วันเหรอ
วิอาหารเช้า
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยยุ่ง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยุ่ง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 ของกูของกูของกู
แข่งกันแล้ว
อ่าอ่าเอาไปเอาไปคนละอันคนละอันคนละอันคนละชุดเออกูให้แล้วเนี่ย
แยก
อย่าลืมเก็บเสื้อผ้าด้วยนะ
เก็บเสื้อผ้าเอ้ยเออว่าแต่จะเตรียมชุดเกราะเตรียมดาบไปทำไมวะ
นี่
ไม่รู้อ่ะ
เอา
ล่าสุดคือหายทั้งตู้เลย
ป้องกันตัว
อาหารทั้งตู้แล้ว
เอา
ไปไปไปเร็วๆรีบกลับทำเวลาอย่าเราต้องไปภาคใต้ต่อเพื่อนไปถ่าย
อันหนด หนด
เอ็ม วี
หนด
อ่ะ
อืม โอเค
เอออืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เปลี่ยนแป๊บ
กระต่ายออกจะน่ารัก
กระต่าย
เฮ้ยมันไม่กัดกู
จะน่ารัก
มันมันกัดกู
ตัวเดียวเองมันจะกลัวอะไรวะ
เอาดิเข้ามาดิ
อย่าฆ่าหนู
โอ้ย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 มันตีกูมันตีกู
ไปไหน เอาเอาอ่ะจบแค่นั้นแหละโอ้แค่ตัวเดียวมันจะไปกลัวอะไรวะกลับบ้าน
เออ
ทำไมไม่ขาดอ่ะ
เร็ว
กลับบ้านก็ได้ไป
ไปกลับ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 
กลับบ้านเฮ้ยอย่าตีกูอีกกูตกเฮ้ยตอนถ่าย เอ็ม วี กูว่าจะตกแหล่ไม่ตกแหล่เนี่ย เฮ้ยโอ้โหกระต่ายเพียบเลยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ไถ่ อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เออ
อะไรวะเนี่ยแม่ง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อง
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้องน้องน้อง
โอ้ย
ไปด้วยโอ้
ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันอุ้ยตีมัน
อะไรเนี่ยไอ้ตอนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีตีตี ตีตีตี
อืม
กู
ตีตี
โอ้ย
การตี
น้องน้องจะตก
ตีตี
โอ้ย
เขาแล้วน้อง
ตีกูแม่ง
ตี อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่แต่แปลกตอนถ่าย เอ็ม วี มันไม่มีไม่ใช่เหรอวะ
เออดีม
ใช่มันไม่มีนะ
เออ
เออ อะไร
ดีมแล้วจะอะไรตัวอะไรนั่นอ่ะ
เฮ้ย ฮึ กระต่ายไง
อะไรอะ กระต่าย
อ๋อเหรอทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
ทำไม
กระต่ายดำไงเพื่อน
โอ้ย
ลองเดินไปดู
กระต่าย
ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ดำ
พี่ดีมนำเลย
อ่ะ เราไปดูกัน
เฮ้ย ยินแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยนะ
จัดการดิเพื่อนจัดการ
แล้วไม่ทำหรอยัง
ลุย
เอาแต่กำมันแต่กำมัน
อุ้ย
โอ้ยรอบนี้ไม่ได้เอาปืนมาด้วยโอ้โหแม่งเอ้ย
อะไรเนี่ย
ลุย
โอ้โห
อืม
ใครตีกูใครตีกู
ลุย
เออเออเออ
เอาดิเอาดิ เอ้ยโอ้ยตีมันดีโอ้
ทำไมมันตายยากจังวะ
ลุยมัน
ไม่ช่วยกันเลยอะตีแต่กูอย่างเดียวเลยพวกมึงเนี่ย
เออ
กูช่วยอยู่
เออ
อ่ะ เออเออ
โอ้ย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 เออ
เออ เออ เออ
น่าอร่อย
เหนื่อยจังเลย
เหนื่อยจังเลย
ไม่เฮ้ย
ไปกลับกลับโอ้โหแล้วมืดแล้วนอนดีไหมไม่ต้องนอนรีบกลับ
ปะอ้าว
เอารีบกลับดีกว่า
เอาแอปเปิลให้อะไรดีทำให้เราขำกันนะแม่ง
รีบกลับมา
เออแอปเปิลแอปเปิลผสมอะไรวะ
เออ
โอ้ยใครตีกูเนี่ย
อย่า
เรา
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร
เอ้ยเอ้ย
อ๋อต้นไม้ไม่มีอะไร
อ๋อ
ทำไมเลย
อ๋อ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเอ้ยใครมีท็อตมั่งไม่มีใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่มีอ่ะไม่มีท็อตเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันน่ากลัวนะเว้ยตรงนี้
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีท็อปไม่มี
ก็ใช่รู้ไม่มีอะไรแต่เตรียมไว้ก่อนไงเอ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรกันเนี่ยตัวอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ย
สวยอะ
เฮ้ย
อุ้ย
ตีมาดิ
โอ้ตัวอะไรอีกเนี่ยเออ
เฮ้ย Springtrap ไอ้เหี้ย
เออเออโอ้ย
สปริงแถบเหรอ
มีด้วยเหรอภาคเหนือ
คือติดไปเฉยเลยอืม
โอ้โห
โอ้โหแม่งเอ้ยแม่ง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 
อืม เออ
ก็คือไม่
ใครตีกูอีกเนี่ย
โอ้เอ้ยอันนี้อะไรอะไร
เออ
เออ
นี่
เออ
โอ้ย
อย่าเพิ่งตีกัน
เออ
โอ้แม่งแม่งโอ้ยใครตีกูเนี่ย
นี่ เนี่ย
ติดมัน
เอา
โอ้ยค้าง
ตีมันตีมันตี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 
กู
ตี
เอื้อ
เหรอ
ตีตีตี
ตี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 
โอ้ยโอ้ย ตีมันตีมัน
งำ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 
มันถึกกันน่ะ
ตีมึงไงเหี้ย
โอ้ตีดิ
เออ
นี่นะ
เออ
เฮ้ยใครตีกูเนี่ย
ตี
เออ
เออเนี่ย
เออใครตีมึงเนี่ยเฮ้ยไม่ Springtrap มันตีติดไฟ
ตีตีตี
อืมอืม
อ๋อเหรอ
ใช่เหรอ
เหรอ
ใช่
พูดเองเออเองอะมึงอะ
เออ
เออเนี่ย <laughs> เอ้ย
โอ้ยไม่ตายสักที
เนี่ย
เออ
ไม่ตายสักทีวะ
มันตายยากอย่างวะ
ตายง่ายอยู่ตายง่ายอยู่โอ้โหไม่ตายสักที
เออ
ง่ายง่าย
ง่ายง่ายมากเลย
ง่ายอยู่เนี่ยไม่ไม่ตายสักทีเนี่ย
ตกเขาตกเขา
เอามันตกเขา
เนี่ย
เอามันดิเพื่อนเอามัน
มันตกเขามันตกเขาโอ๊ย
ไหนเขาดิมันนี่แล้วเนี่ยเราต้องล่อมันขึ้นไปขึ้นขึ้นไปข้างบนเว้ย
งั้นปะ
ไม่ได้แล้ว
เอื้อ
อะไร
ไม่ได้แล้ว
ต้องต้องมาแครอท
เออ
ฮัลโหล
ล่อไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยใครตีกู
เออ
เอาแค่เหาะมาฝาก
เนี่ย
เออ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูเว้ย
ตีตีตีมันไปนู่นเลยตีมันไปนู่น
เฮ้ย ทุกคนว่าไหมตัวมันป้อมๆไงไม่รู้อ่ะ
เออมันป้อมจังวะมันตัวมันป้อมจังวะ
น่ารัก
เออโคตรป้อมเลยอ่ะแม่งป้อมจริงๆเลย
เนี่ยโคตร
โอ้ย
โคตรจะล่อมปูเลย
ทำไมทำไมมันป้อมน่ารักจังเลย
มันป้อมจริงๆ
โคตร
เออ
ดิมแม่งแม่งโคตรจะป้อมโคตรจะล้อมปูโคตรจะสำเนียงเลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวสำเนียงมาจากไหนวะเพื่อน
อะไรเหรอ
ไม่ก็สำเนียงการใช้ภาคของแบบเออ
อ๋อภาคหนึ่งนะ
เราอยู่
เออ
อ๋อ
ภาคเหนือเราต้องออกแบบสำเนียงเหนือเหนือหน่อย
เอ้ยเอ้ยตีมันไปนู่นตีมันไปนู่นเลยตีมันไปนู่นเลย
เออตีดิตีดิ
ตีดิ
นี่บางบางบางทีมันก็เหมือนแมวนะเว้ยมึงว่าไหม
ตีตีใคร
เออ
กดกระต่ายเพื่อนกระต่าย
เออ
อ๋อกระต่ายเป็นกระต่ายเป็นกระต่าย
เพื่อนกระต่ายกระต่าย
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย
ตีดีตีดีโอ้ไม่ไม่ช่วยอะไรกันเลยอ่ะ
เออมัวแต่ออก
เออ
เอ้ยทำไม
สำเนียงอยู่ได้โอ้
ทำไมมันหน้ามันเหมือนคนขายซาลาเปาเลยวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่มันออกเป๋อๆไงไม่รู้นะเว้ยเพื่อน
เฮ้ยลูกกระตายมันเหมือนมดเลยอะสีแดงเหมือนมดอะ
ทำไมมันดูม้วนม้วนยังไม่รู้วะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออลูกกระตายสีสีแดงใช่สีแดง
เออ
ตีมันสักทีเถอะ
ตัวมันเหมือน
เหมือนมด
ทำไมมันทำไม
ตัวมันเหมือนป้อม
โอ้โห
มันดูแบบ
เหมือนแมว
ร้อนทำไมมันตีร้อนจังวะแม่งเอ้ยโอ้ยกูร้อน โอ้ย
เวอร์
ไอ้ป้อมกูร้อนดิโอ้ยร้อนร้อน
ก็จะเปิดเลยอะแม่
ร้อน ร้อนร้อนร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
แม่ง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 
ไอ้ตีมันไปนู่นตีมันไปนู่น
ไป
ตีไปโอ้ยอะไรวะเอาไม่ใช่เหรอ
ไปตีมันตีไป
ดิม ดิมสงสัยมันปกป้องอะไรอยู่แน่เลยว่ะ
ฮะ ปกป้องยังไงอ๋อปกป้องใช่แล้ว
ไม่รู้มัน
เออ
เออ
ใช่
จบจบนี่อยากกินซาลาเปาอ่ะเขาบอกซาลาเปาภาคเหนืออร่อย
ตีดิตี
ถ้ามันตียากจังวะ
ไม่ตายสักทีวะเนี่ยแม่งเอ้ย
อะไรอ่ะ
กูเหนื่อยแล้วนะ กูไม่เอาแล้วนะ
เออ
มันมันร้อนอ่ะมันร้อนมันมันตีร้อนอ่ะ
เออ
พวกมึงเมื่อวานไหม
ไหนว่าแกหนาวมันลงมาร้อนอะไร
โอ้ก็กูร้อน
ไอ้ตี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 ไปนู่นตีไปนู่นตีไปนู่น
เออ
เออตีดิ
เออ
ไม่ต้องมาเนียนเลย ไม่ได้นะเดี๋ยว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 ออกสำเนียงให้ฟัง
เออ
โอ้กูเหนื่อยแล้วนะ
หมายถึงเหนื่อยที่ที่จะต้อง
เหนื่อย
เดินเล่น
เหนื่อยเหนื่อยก็
เหนื่อยกับมึงไง
<laughs> พอเลี้ยว
เออ
ตีเดียวไม่ช่วยอะไรกันเลย
เออ
ช่วยอยู่
กูตีอยู่เพื่อน
แม่ง
ช่วย
กูตีอยู่
โคตรจะเป๋อเลย
อยู่
ไอ้ป้อมกูร้อน ตี
ไม่ถ้าเอ้ย
เอ้ย
เออเออ
มันเจ็บมันตีมันตีโคตรเจ็บเลยว่ะแม่งไง
ตีไป ตีไป
เออ
เนี่ยแหละตัวป้อมก็อย่างเงี้ยแหละมันก็เลยแบบตีแบบเหนื่อย
อืม
เออเราตั้งชื่อมันว่าชื่อนั่นแหละเออนั่นแหละ
ตัวป้อมป้อม
มันร้อนเฮ้ยร้อนมันร้อนจริงๆนะเว้ยไอ้เฮ้ยมันตีร้อนอ่ะ
ป้อมมา
ก็ลดลดความป้อมไง
เอาหรอ
โอ้ยตีอะไร
เออ
งั้นงั้นตั้งมันชื่อป้อมแล้วกันเนาะจะได้เรียกง่ายหน่อย
โอเค
เออ
ไอ้ป้อม
ตีมันตีมัน
ป้อม
ตีมันตีมัน
สู้ๆนะเพื่อน
ตายว่าเหอะ
เอ้ยป้อมมันร้อนดิ <laughs> ตีมัน
ไปช่วยกัน
มันไม่ใกล้ตายแล้วไอ้ป้อมไม่ใกล้ตายแล้วไอ้ป้อมใกล้ตายแล้ว
เฮ้ย ไหน ไหน
เร็วเร็วเร็วป้อมจะตายแล้ว
ไอ้ป้อมมันร้อนเหมือนกันนะเนี่ยมันติดไฟอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ป้อมมันร้อน
เออ
โคตรร้อนเลย
เฮ้ยไอ้ป้อมไอ้วี่
<laughs>
โอ้ย
เออ
มึงพวกมึงตีให้กูเหนื่อยแล้ววะแม่งเอ้ย
เออ
โอ้โห โอ้โห
อืม
โอ้ยไม่น่าเจอแมวแถวนี้เลยว่ะแม่งเอ้ย
กระต่าย
ตีมันตีมัน
โอ้ย
อย่าบอกว่า
อ่า
อ๋อมีกระต่าย
ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดจัดไอ้กระต่ายเสร็จเราไปจัดแมวต่อดีกว่าเนาะว่าไหม
ได้เลยได้เลยได้เลยไป
เออ
หิวตีนวัยรุ่นจริงๆเลยไอ้ป้อม โอ้ ฮะตกใจหน้ามันเฉยๆ
ดีมึง
ฮะ
อ๋อเอาแต่
เห็นข้างหลังไว้ได้เพื่อน
ทำไม
มึงหันหลังมาดิเพื่อน
ทำไม
อืมมาช่วยกันตีมาช่วยกันตีป้อมก่อน
อ๋อ อะไรวะเนี่ย
มึงมานี่เต้นหาผ้ามึงอะเพื่อน
เออเออ
ตีตี
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ตีมันดีโอ้ไม่ช่วยกันตีดิ
แล้วจะตีมันกลับ
เอาดิเอาดิ
มันก็ตายแล้วมันก็ตายแล้วมันก็ตายแล้ว
ลงน้ำทำไมน่ะ
เออใครสั่งสอนให้มึงเอาลงน้ำเนี่ย
เออ
เออรู้ไหมว่าป้อมมันป้อมมันชอบอยู่ในน้ำเนี่ย
ตีดี ไอ้ป้อมไอ้เหี้ยป้อม
เออ เออ
นะ
โอ้ย
ส่งมันกลับลงน้ำอย่างเงี้ย
ตายยากจังวะ
ตีมันตีมันตีมัน เอาตีมันดิ
เออ
เออตีป้อมมันตี
มันก็ตายแล้วมันก็ตายแล้วมันก็ตายแล้วกติกูเนี่ยกติกูเนี่ยกติกู
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
หมายถึงมันใกล้ตายแล้ว
ตีป้อมตีป้อม
กูก็ตายแล้ว
หมายถึงมันใกล้ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยร้อน
ตายแล้วตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วไอ้ป๊อปมันก็ตายแล้วไอ้ป๊อปก็ตายแล้ว
ป้อม
โอ้
ไอ้ป๊อปก็ตายแล้วไอ้ป๊อปก็ตายแล้วไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปไอ้ป๊อป
โอ้ เออ
เอ้
เอา
ยป๊อปตายแล้ว
โอ้ทุกคนมันดึกมากแล้วว่ะทุกคนเราเราไม่กลับดีไหมเราจะได้เช็ค เอ็ม วี ด้วยเป็นไง เอาไหม
ได้
กลับบ้านมาไปไปเช็ค
เดี๋ยว
เอ็ม วี ไปดูไปดูที่คอมกูอะ ดูเอ็ม
เอา
วี ดู เอ็ม วี มาดู เอ็ม วี รู้ นี่ที่บ้านโอ้ไม่มี
อยู่นี่
ไหน
นี่
อะไรมาละ
โอเคไปไอ้บอลเอาซีดีมาด่วนๆ
อ่า
เอ้ยช้าอะแม่
จะได้เช็คจะได้ลงลงวันไหนดีวะลงเลยแล้วกัน มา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 
น้อง น้องเล่นนี่รอนะ
ฮะ นี่มา ดูห้องเล็กๆนี่แหละ
ไม่ ไหน
มาบอยซีดีอยู่ไหนเพื่อน
นี่วางอยู่นี่ดี
โอเคเสียไปนะ
วางวางอยู่ในข้างๆคอมเนี่ย
อ่ะไหนวะ
เอ้ย
เออเออ
โอเคเจอละ
นี่บ้าน
เฮ้ยเพื่อน ไปแอวเหนือกันปะ ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ
จะไปทางเหนือ จะไปทางใต้ จะไปที่ไหนและก็บอกอ้ายมา อ้ายจะพาไปขึ้นสวรรค์ จะพาไปสุขด้วยกัน ก็อยากจะบอกว่าหนูเป็นคนในฝัน ถ้าบอกว่าชอบจะให้ทำไง ความรักที่อ้ายให้ไปมันมีแต่ความจริงใจที่ดีต่อใจของอ้าย แต่ต่อจากนี้จะไม่เป็นไรอะเพราะพี่จะไม่มีใครความรักที่พี่มีพี่ให้ไปหมดเยื่อใย แล้วน้องจะว่ายังไงดี วันนี้พี่ก็ว่างถึงวัน หัวเช้าไปดูเลยตุกดึกเดี๋ยวพาไปแดนกระจาย
ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ
อ้ายก็ได้แค่คุยแต่ไม่ได้คองหรอก คงเดินไม้แค่นั่งมองก่อนถึงตัวจะไม่มีคนใหม่แต่ว่าอ้ายมีใจมันก็คงต้องรอก่อน มาถึงจุดนี้อย่าเพิ่งใจอ่อน รอกันนะอย่าเพิ่งใจฝ่อเสียใจอยู่หลายอ้ายเป็นคนปลอบเปิ้นฮักตัวเด้อมาลงคงบอก
ไอ้หงฮักสาวนะแต่ว่าไอ้อู้บ่เป็นความน่าฮักตัวล้นเหลือไอ้บ่อยากอู้ลำเค็นก็นึกถึงเจ้าตลอดทั้งเช้าทั้งเย็นหัวใจที่วางอยู่อยากได้ตัวมาเติมเต็มไอ้ก็กลัวจะผิดหวังเพราะตัวนั้นแห่นปัจจัยเพราะตัวเดินไปทางไหนก็มีแต่คนหู้ใจเพราะใจที่ตัวคุยไอ้กระบอกหู้ไข่ไอ้ถ้าเป็นแบบนี้จะให้อ้ายทำไงแต่ยังว่าไอ้บ่อยากอู้อยากอี้ไอ้ฮักจริงไอ้บ่อยากปู้อยากปี้เพราะความฮักตัวมันยาวกลายเป็นพันนี้ถ้าอยากสิจีบตัวให้ทำยังไง baby
ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ
จะไปทางเหนือ จะไปทางใต้ จะไปที่ไหนและก็บอกอ้ายมา อายจะพาไปขึ้นสวรรค์จะพาไปสุขด้วยกันก็อยากจะบอกว่าหนูเป็นคนในฝัน ถ้าบอกว่าชอบจะให้ทำไงความรักที่อายให้ไปมันมีแต่ความจริงใจที่ดีต่อใจของอายแต่ต่อจากนี้จะไม่เป็นไรอะเพราะพี่จะไม่มีใครความรักที่พี่มีพี่ให้ไปหมดเยื่อใย แล้วน้องจะว่ายังไงดีวันนี้พี่ก็ว่างถึงวันหัวเช้าไปดูเลยตกดึกเดี๋ยวพาไปแดนกระจาย
ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ
ไอ้ก็ได้แค่คุยแต่ไม่ได้คองหรอกคงเดินไม้แค่นั่งมองก่อนถึงตัวจะไม่มีคนใหม่แต่ว่าอ้ายมีใจมันก็คงต้องรอก่อนมาถึงจุดนี้อย่าเพิ่งใจอ่อนรอกันนะอย่าเพิ่งใจฝ่อเสียใจอยู่หลายอ้ายเป็นคนปอบเปิ้นฮักตัวเด้อมาลงคงบอก
ไอ้หงฮักสาวนะแต่ว่าไอ้อู้บ่เป็นความน่าฮักตัวล้นเหลือไอ้บ่อยากอู้ลำเค็นก็นึกถึงเจ้าตลอดทั้งเช้าทั้งเย็นหัวใจที่วางอยู่อยากได้ตัวมาเติมเต็มไอ้ก็กลัวจะผิดหวังเพราะตัวนั้นแห่นปัจจัยเพราะตัวเดินไปทางไหนก็มีแต่คนหู้ใจเพราะใจที่ตัวคุยไอ้กระบอกหู้ไข่ไอ้ถ้าเป็นแบบนี้จะให้อ้ายทำไงแต่ยังว่าอ้ายบ่อยากอู้อยากอี้อ้ายฮักจริงไอ้บ่อยากปู้อยากปี้เพราะความฮักตัวมันยาวกลายเป็นพันนี้ถ้าอยากสิจีบตัวให้ทำยังไง baby
ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ